Times come for me to disappear. Get me out of this mess and away from the stress. Set me free so I can rest. We're only kids who lost our way. But if we wait long enough, then we'll be saved. Sleep, just dream. This isn't fair, no, we're not just what we see.
ตายพี่จำจำอีกพี่จำอีก
เออเออหลังโต๊ะหลังโต๊ะ
จำเกิดมาเกิดมา
เฮ้ยต้นไม้อะ
เข้าเข้าเข้า
ดูใต้บ้าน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 
ใต้บ้านใต้บ้าน
ตัวนอกตัวนอกตัวหลังแดง
ใต้บ้านตัว
เข้ามาแล้วตายตัวตายตัว
ตัว
ข้าบ้านข้าบ้านข้าบ้านตัวนึงข้าบ้าน
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เออระวัง
ตายตายแล้ว
ของฉันน่ะ
หมดแล้ว
ผ่านมัน
ยิงตายแล้ว
ตายหมดเลยเหรอเยอะอยู่นะ
เดี๋ยว
เด็กชายรามีชาวปาเลสไตน์เกิดในแผ่นดินสงครามและการทำลาย ชีวิตไว้ ไม่ทันได้ใช้ ศรัทธาแห่งศาสนาอยู่เหนือความตาย แตกต่างไม่อาจรวมแผ่นดินเดียวกันได้ จึงทำสงครามแยกแผ่นดินปาเลสไตน์
แดง ไปหน้าบ้านหน้าบ้าน ตาย หลังคา ตาย
ตายตายตาย
เออ
ในบ้านมันมี
เป็นเจ้าของไม่อาจปรอง
มันมันเอามาอีกกระบอกหรือเปล่า มันของมันกระบอกอยู่แล้วตรงกลาง
ชีวิตพิทักษ์แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์
แดงไอ้ไอ้ไอ้โชคไอ้โชคเกิดมาแดงนะ หลังหลังจะเข้าหลัง
ไม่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 ตายตายตาย
รอรอรอ
ต้องเลยต้องเลยตายต้องเลยตายต้องเลยตายต้องเลย ตายเหี้ย
ตายตายตาย
ตายตาย
ตาย
ศรัทธาแห่งศาสนาอยู่เหนือความตาย แตกต่างไม่อาจรวมแผ่นดินเดียวกันได้
ไม่ได้หรอก
ทำสงคราม แผ่นดินปาเลสไตน์
หลังบ้านมาตอน น่าจะเข้าเมืองไม่ได้
ตัวบ้านแดง
เออพี่เอาตัวบันแดงเมืองก็ได้ เข้าเมืองไม่ได้
สี่ตัวสี่ตัว
โยกเกิดไปเกิดไป
เออ
ไม่ต้องรอ
อยู่บันแดง เฮียมันไม่มีคนเลยเมื่อกี้เดิน เดินชิวเลยเมื่อกี้ ไม่มีอะไร เดินเออแต่ประตูมา
ไปไหนเดี๋ยวไปเหรอ
ใครวะ โดนมัน
เอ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 
วันหนึ่งสองสาม โอ้ยมันวิ่งมาแล้ว
นัดนัดโดนว่ะนัด
ไม่ผมโดนหลังโดนหลัง
เข้าไปตั้ม
ฮัลโหลต้นไม้เข้านะ
ตายตั้มตายตั้ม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 
จะมา
ต้นไม้บ้านแดงเข้า
ไหนวะ สวย เอามาตายวะ
บ้านสองชั้นบ้านสองชั้นบ้านสองชั้น
หลังหลังบ้านแดง
ยอยอพี่ตั้มซอกเยอะซอกเยอะพี่ตั้ม
หลังบ้านแดง
สองชั้นมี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 เออ
หลังบ้านแดง
สองชั้นมีสองชั้นมีอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
แดงหนึ่งตัวนึง
หลังบ้านแดงตายหลังบ้านแดงตาย
โอ้กูจะตายเหี้ย
เฮ้ยน้ำมันเข้าแล้วตั้ม ไอ้นัท ตามดิสพี่ตามดิส
When I met you, girl, my heart went knock, knock. Now them butterflies in my stomach won't stop, stop. Even though it's a struggle, love is all we got. We keep climbing to the mountaintop. Your world is my world, and my fight is your fight. My breath is your breath when you're hurt. 'Cause girl, you're my one love, my one
ดิสได้ป่ะล่ะพี่
my one life for sure. Let me tell you one time, girl, I love, girl, I love you.
ยาหมด
You'll be my number one girl, always making time for you. I'ma tell you one time, girl, I love, girl, I love
ถามมาเข้า
girl, I love, girl, I love you. You know
ยาหมดแล้วนะพี่
humbles me. You're by my side, them troubles they not trouble me. Many a thought, but the chosen is you. Whatever you want, shawty, I'll give it to you. You, your world, my world, and my fight is your fight. My breath is your breath.
ตั้มแน่นยัง
Girl, you're my one love, my
ตายครับตาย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 ยัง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  ตายที่ที่
ตายตายตาย
รอกันรอพี่ดำรอ
ตายตายตาย
พี่ได้หลังบ้านไปได้ปะพี่หลังบ้าน
ได้ครับ
ตัวใครไป
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันมันมันวิ่งไปแล้ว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 
เออสวยสวย
หัวพี่หัว
โอ้กูหลับ
ผมมาก็หมด
ยาว
หลับไอ้ควายเอาเลือดไอ้สัตว์
มามา
กล้าหลังเข้ากล้า
ตายตายทีมตายทีมทีมตาย
เดี๋ยวเยี่ยฟาด เว้ย
แต่บนอู่บนอู่
เกือบตาย วิธีครบ
ตาย